อันนี้ก็เป็นลักษณะของไผ่เลี้ยงเนาะไผ่เลี้ยงหรือไผ่สร้างไผ่แถวบ้านผมส่วนมากจะเรียกไผ่เลี้ยงมากกว่าเนาะไผ่เลี้ยงนี่ข้อดีไอของเขาก็ลำตรงนะลำตรงแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีอ่าจะเป็นไอปลายเขาจะบางอะเนาะลำเขาก็อยู่ที่ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วอย่างเงี้ยครับผม ลักษณะลำต้นหน่ออันนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงหน่อสีเหลืองนะอ่าอันนี้เป็นพวกไผ่เลี้ยงที่หน่อมันออกหน่อหน่อออกสีเหลืองๆอย่างเงี้ย อ่ามันจะมีไผ่เลี้ยงหน่อสีเหลืองกับไผ่เลี้ยงหน่อสีดำอย่างเงี้ยเนาะอ่าอันนี้บ้านผมจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงแล้วก็อีกพันหนึ่งบ้านผมจะเรียกว่าไผ่รวกดำอย่างเงี้ยก่อนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ้องไคร้เป็นแปลงสาธิตการปลูกไผ่อ่ะพี่ๆเขาก็มาแวะเวียนดูได้นะครับผมมีตั้งหลายสายพันธุ์นะครับผม อ่านี่ที่เขากำลังปลูกใหม่อยู่ครับเนี่ย บางบางต้นก็ใหญ่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวพาแวะมาดูเลยครับ โอ้ที่เขากำลังล้อมล้อมอ่าเวลาปลูกไผ่อยู่ในกอเนาะ ปลูกไผ่อยู่ในกอนี่มันอ่าถ้ามันจะมีรากเข้ามาที่เขาจะใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกตระกูลไผ่หกยักษ์เนาะ อ่ากำลังดูแลอยู่กำลังต้นกำลังใหญ่ๆอยู่นะครับ อันนี้ที่เขาตัดไปเยอะเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกไผ่รวกดำที่บ้านผมนะอ่าไผ่รวกดำนี่หน่อมันจะออกลายๆดำๆนะครับผมบางที่ก็เรียกไผ่แต่ละที่เพราะว่าไผ่รวกดำบ้านผมนี่ต้นลำต้นมันจะใหญ่นะแต่ลำต้นมันลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าแต่ว่าต่างกันที่ลักษณะของหน่อครับผม อ่าถ้าหน่อของเขานี่จะเป็นอ่าเนี่ยครับผม ที่เขาก็มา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 เรียนรู้ศึกษาได้ครับ ครับพี่บางคนที่เหมาะกับคนที่ว่าไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องของไม้ไม้ไม้ไผ่นะที่เขาก็มามาดูป้ายตามตามเนี้ยครับผมนี่นะ เป็นพวกไผ่รวกดำอย่างเงี้ยไผ่รวกดำนี้อ่ามันจะมีข้อ ไอ้ลำลำต้นเขาจะใหญ่เนาะ เนี่ยครับผมอันนี้เป็นไผ่ช่วงนี้ไผ่มันก็จะสวยที่สุดแล้วดูลำเนี่ยครับเนี่ย โอ้ลำใหญ่มากเลยถ้าปลูกที่อื่นนี่แถวภาคกลางนะมันจะไม่ใหญ่นะ ถ้าเป็นภาคกลางนี่จะปลูกลำหนึ่งแค่สองนิ้วสามนิ้วอย่างเงี้ยแต่นี่ปลูกไปนู่นนะครับต้นหนึ่งนี่เกือบอ่าสิบกว่าเมตรได้ครับผมต้นสูงเฉลี่ยวไปเลยแหละครับผมไผ่นี่มันเหมาะกับที่ว่าอากาศชื้นจะปลูกได้ดีเฉพาะภาคเหนือเนาะอ่าภาคเหนือเกือบได้เกือบทุกทุกทุกจังหวัดนะครับผมอ่าแล้วจะเป็นพวกไผ่ไอ้ภาคอีสานตอนบนหรือภาคตะวันออกอย่างเงี้ยครับผมแต่ละท้องถิ่นนี่เขาก็เรียกชื่อไม่เหมือนกันนะ อ่าแต่แต่ละภาคแต่ละภูมิภาคเพราะว่าอ่าชื่อไม่เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าลำต้นขนาดของมันมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับผม อ่าพี่ๆเขาลองมามาดูอีกอีกหลายๆหลายๆเยอะมากเลยครับผม เนาะกับไอ้แปลงที่ว่าพี่ๆเขามาดูไผ่เขียวไผ่บงอย่างเงี้ยครับผม อ่าไผ่บงดำอย่างเงี้ยไผ่นี้ก็ดีนะเหมาะกับการทำงานจักตอกนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเอาเอามาจากตอกจากนู่นจากนี่ได้สบายเลยนะครับผม อันนี้ไผ่นี้โอ้โห ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตัด อันนี้ก็จะเป็นพวกไผ่รวกแดงนะ ไผ่รวกแดงนี่ก็เหมาะนะครับเอาที่เขาไม่ได้สั่งกรจริงๆเราลำต้นจะใหญ่ไฟเบอร์เหล็กเขาจะเยอะนะครับผม เนี่ยครับ พี่ๆเขาก็มาศึกษาดูได้ครับผมกับไอ้แปลงพันธุ์ไผ่แต่ละแต่ละอันแต่ละอย่างช่วงนี้เป็นไผ่ที่ว่าโอเคมันผมว่าสวยนะพอไผ่ที่นี้สักพักหนึ่งเนี่ยลำเขาก็จะไม่ค่อยสวยแล้วครับผมกับพันธุ์ไผ่แต่ละชนิดเนาะ อ่าไผ่ที่นี่มันอ่าตอนนี้ที่ตรงที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ครับผมอ่าจะมีอยู่น่าน่าน่าจะเยอะพี่ๆเขาจะรวมรวบรวมสายพันธุ์ไผ่ไว้เนาะ อ่าสายพันธุ์ไผ่ให้กับพี่ๆเขาดูอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ที่บ้านที่บ้านผมเรียกว่าไผ่ซางนะ อ่าไผ่ซางเหลืองหรือไผ่ซางคำอย่างเงี้ยครับผม นะครับผมพี่ๆเขาก็มาแวะมามาดูได้เนาะในศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่นี่ก็จะปลูกไผ่แต่ละแต่ละชนิดแต่ละอย่างให้กับพี่ๆเขามาดูครับว่ามีเจ้าหน้าที่เขาให้คำแนะนำอะไรอยู่ครับผมกับการทำปลูกไผ่เนาะปลูกไผ่มันมีไผ่ใช้ลำเนาะไผ่ใช้ลำ อ่าไผ่จักสานไผ่กินหน่อเงี้ยมีอยู่หลายๆพันนะครับผมเดี๋ยวว่างๆพาพี่ๆเขามาดูคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับกับแปลงสาธิตการปลูกไผ่นะครับ